ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังอยากสร้างกล้ามเนื้อเพื่อที่จะได้มีหุ่นที่ดีมีกล้ามเนื้อเยอะๆ แต่คุณกำลังทำสามสิ่งนี้อยู่ นั่นแปลว่าคุณกำลังจำกัดความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อของตัวเองครับ แล้ว สาม อย่างที่ว่านี้เนี่ยคืออะไรไปดูกันครับ อย่างแรกคือคุณไม่ยอมกินแคลอรี่เพิ่มขึ้นครับ หมายความว่าคุณอาจจะไม่ยอมกินให้ถึงหรือเกิน ที ดี อี อี นั่นเองครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อเราเข้าวงการ fitness เริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อปั้นหุ่นเนี่ย หลายๆคนอาจจะเริ่มอยากมีหุ่นที่ lean มากๆตลอดทั้งปี จนบางทีเนี่ยมันทำให้เราไม่ยอมกินเพิ่มขึ้นเพราะกลัว body fat เพิ่มตามมาครับ อย่างไรก็ตามการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้พลังงานอย่างมากนะครับ แล้วการที่เราไม่ยอมกินเพิ่มขึ้นให้ถึง ที ดี อี อี ในขณะที่เราค่อนข้าง lean อยู่แล้วเนี่ยมันส่งผลให้ความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยถูกจำกัด ร่างกายเราจะไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่ครับ
และในงานวิจัย Meta Analysis ที่ดีเนี่ยเขาก็สรุปให้เราเห็นด้วยค่ะ ว่าการที่เราจำกัดแคลอรี่จนอยู่ในภาวะ calorie deficit เนี่ยมันส่งผลเสียต่อการสร้าง lean mass ซึ่งรวมไปถึงมวลกล้ามเนื้อของเราด้วยค่ะ แล้วยิ่งถ้าเราอยู่ในภาวะ calorie deficit นานเท่าไหร่เนี่ยความรุนแรงมันก็จะยิ่งมากขึ้น มันยิ่งทำให้เราไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมีเป้าหมายอยากที่จะสร้างกล้ามเนื้ออยู่ พวกเราเนี่ยอยากให้ลองค่อยๆ ปรับกินเพิ่มนะคะ ให้ถึง ที ดี อี อี เป็นอย่างน้อย หรืออาจจะเกิน ที ดี อี อี สักเล็กน้อยก็ได้ค่ะ สัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย แคลอรี่ก็ได้ รับรองว่าความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างมาก และ body fat เนี่ยก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าที่คิดด้วยค่ะ ทางนี้พวกเราอาจจะต้องขออธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยค่ะว่าสำหรับคนที่ body fat ค่อนข้างสูงหน่อยเนี่ยผู้ชายสักประมาณเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้หญิงที่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะไม่จำเป็นต้องกินเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ก็ยังจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงค่ะ เนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยมีไขมันสะสมพอสมควรที่จะใช้เป็นพลังงานในการสร้างกล้ามเนื้อได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยให้โฟกัสกับการสร้างกล้ามเนื้อในขณะที่กินอยู่ในภาวะ calorie deficit ได้เลย ให้ค่อยๆลดไขมันไปเรื่อยๆ พร้อมกับ weight training สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา จน body fat อยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่พวกเราบอกไป แล้วค่อยปรับกินเพิ่มขึ้นให้ถึง ที ดี อี อี ค่ะ
อย่างที่สองคือคุณมีตารางเวทแต่ไม่รู้วิธีนำไปใช้ครับ อย่างที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนกำลังทำอยู่ แล้วมันจำกัดความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อของพวกเขาอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งการที่มีตารางเวทแต่ไม่รู้วิธีนำมันไปใช้เนี่ยมันหมายความว่า หนึ่ง คุณอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าควรจะต้องทำ progressive overload ยังไงให้เหมาะสม หรืออาจจะไม่รู้เลยว่า progressive overload เนี่ยต้องทำยังไง และ สอง คุณไม่รู้ว่าความเข้มข้นในการฝึกเนี่ยมากพอหรือยัง เราได้ push ตัวเองให้กล้ามเนื้อของเราถึงจุดที่ใกล้หมดแรงจริงๆแล้วหรือเปล่าครับ คือการที่เราไม่รู้วิธีทำทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันจำกัดความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อของเราอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรามีโปรแกรมเวทเทรนนิ่งของเราแล้วเนี่ยผมอยากให้ลองศึกษาการนำมันไปใช้เพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่างน้อยให้เรารู้เบื้องต้นว่า progressive overload เนี่ยมันคืออะไรทำยังไง แล้วในแต่ละเซตจริงเนี่ยเราควรจะเล่นเข้มข้นประมาณไหน เหลือแรงไม่เกินกี่ครั้งแบบนี้เป็นต้นครับ อาจจะลองเริ่มต้นเรียนรู้จากคลิปนี้ของพวกเราก็ได้นะครับ รับรองว่าจะเข้าใจมากขึ้นและนำไปใช้ได้จริงแน่นอนครับ ก่อนจะไปถึงอย่างสุดท้ายกัน ถ้าใครอยากลดไขมัน ปั้นหุ่น หรืออยากมีโปรแกรมเวทเทรนนิ่งแบบเฉพาะบุคคล พร้อมทั้งมีคนช่วยสอนการนำตารางเวทไปใช้ฝึกจริงอย่างละเอียด พวกเราเนี่ยเปิดรับเทรนออนไลน์พร้อมช่วยเหลือทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยแอดไลน์พวกเราผ่านการสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยนะครับ หรือจะกดลิงก์ด้านล่างมาก็ได้ครับ โอเคครับ ไปต่อที่อย่างสุดท้ายกันเลยครับ
และอย่างสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็คือคุณเนี่ยไม่ทำทั้งสองอย่างแรกอย่างต่อเนื่องให้มันนานมากพอค่ะ คือการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาสูงมากค่ะ มากยิ่งกว่าการลดไขมันด้วยซ้ำ การลดไขมันให้ได้สัก สาม กิโลเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่ประมาณ สาม เดือน แต่ถ้าพูดถึงการสร้างกล้ามเนื้อ สาม กิโลเนี่ยมันอาจจะใช้เวลามากถึงเกือบปีเลยค่ะ แล้วถ้าเรายังทำทำหยุดหยุดกินเพิ่มขึ้นแป๊บเดียวก็กลับมาอยู่ใน calorie deficit ใหม่แล้ว เพราะว่ากลัว body fat เพิ่ม หรือว่าเล่นเวทเทรนนิ่งเนี่ยก็เล่นแบบเล่นๆ หยุดหยุดจบโปรแกรมหนึ่งแล้วก็หยุดไม่เล่นต่อ แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยถูกจำกัดค่ะทำให้เราไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างจริงๆจังๆแน่นอน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วค่ะ ถ้าอยากสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ไม่จำกัดความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อของตัวเองเนี่ยพวกเราแนะนำให้หยุดทำสามอย่างนี้โดยเร็วเลยค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe พวกเราไว้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ